สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ลีดเวย์ช่างคุยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ นกปารมีสิริทรัพย์ทวีค่ะ วันนี้นกจะพาทุกคนนะคะ ไปเจอเจ้าตัวนี้เลย SANY รถโม่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขนาด 3 คิวค่ะ ตัวนี้เนี่ยรุ่น SY20C-6R ค่ะแน่สนใจแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับหน้างานแบบไหนค่ะ แล้วก็มีจุดเด่นอะไรกันบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีสเปคต่างๆอะไร แน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาถึงกันที่นี่แล้วนะคะ ขอเรียนเชิญช่างชำนาญการเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ครับ
SANY รถโม่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ตื่นเต้นมากๆเลยได้ยินว่าตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด 3 คิวเนาะ
ครับผม
ค่ะอยากจะทราบว่า 3 คิวคำนี้คืออะไรเอ่ย 3 คิว
คือ3คิวความจุ
ความจุของมันเนาะ
ของมันก็คืออยู่3คิวครับผม
3 คิวค่ะ
3 คิว
แล้วก็ได้ยินมาว่าของ SANY เนี่ยมีทั้ง 3 คิวแล้วก็ 6 คิวเลย อยากทราบว่าตัว 3 คิวเนี่ยแตกต่างจาก 6 คิวยังไงบ้างคะ
คือ3คิวตัวนี้คือใช้ได้ระบบเดียวคือ Wet Mix
อืม
ถ้าเป็น6คิวใช้ได้2ระบบคือ
ค่ะ
Wet Mix กับ Dry Mix
หลักๆเลยก็คือจะแตกต่างจากการใช้งานเนาะค่ะแล้วสำหรับตัวนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า
ครับผม
3 คิวและอยากจะให้พี่หนุ่ยเนี่ยช่วยแนะนำจุดเด่นต่างๆของเจ้า 3 คิวหน่อยค่ะ
จุดเด่นตัวนี้นะครับ คือดูทรงหัวครับ
ค่ะ
หัวนี่ทรงหัวนี่จะใหญ่ขึ้นครับสะดวกในการโดยสารและการใช้งาน
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็ เรื่องปั๊ม
ค่ะ
กับมอเตอร์เป็นของเลสซอตก็คือมาตรฐานอยู่แล้วตัวนี้ก็คือใช้ได้ความคงทนครับผมโชโตโลแล้วก็เกียร์ของโม่ตัวนี้เป็นของ
ค่ะ อืม ทั่วไปทั่วโลก
PMP ครับผมแค่ระบบเบรกก็เป็นระบบลม
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ระบบ Channel เบรกคือหม้อลมเบรกนะครับผมถังลมเราใช้2ตัว
ค่ะ
ถังน้ำมาจุน้ำถังน้ำเป็นอลูมิเนียมมาจุน้ำได้ทั้งหมด400 ลิตร สะดวกต่อการทำความสะอาดและก็สามารถนำน้ำไปผสมกับ
400ลิตร
วัสดุข้างในได้ถ้าเกิดเรา
อืม
ต้องการเพิ่มน้ำครับผม
อ๋อหมายถึงว่าตอนที่ผสมเตรียมโม่อะไรอย่างนี้
ผสมถ้าเกิดน้ำไม่พอสามารถเติมนี้ไปได้และล้างได้ด้วยโดยที่เรามีกาเกบอกเกตัวนี้บอกว่าน้ำเต็มหรือไม่เต็มแรงดันอยู่ที่ เกของ ถังน้ำครับผม
แล้วพวกเครื่องยนต์และสเปคต่างๆของเจ้าตัว 3 คิวล่ะคะ
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องคามิน140 แรงม้าเป็นระบบ Euro 3ตรวจจับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆควบคุมด้วยกล่อง ECU ระบบสมองกลอัจฉริยะครับผม
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วตัวนี้เนี่ยเหมาะกับหน้างานต่างๆแบบไหนคะอยากให้พี่หนุ่ยเนี่ยช่วยยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
ด้วยที่รถเราเป็นรถขนาดเล็กบรรจุได้3คิวหน้างานของเราเหมาะสมกับพื้นที่จำกัด
อืม
แคบชุมชน
ค่ะ
ครับผม
แบบว่าขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะสามารถงานที่เล็กขนาดไหนเนี่ยแบบว่าพื้นที่เล็กเนาะก็สามารถใช้ขนาด
ครับ พื้นที่
3 คิวได้เลย
ครับผม
ค่ะแล้วพวกเรื่องความสะดวกสบายของเจ้าตัวนี้ล่ะคะ
ความสะดวกสบาย
ในการใช้งาน
ในการใช้รถคือ 1 รถเรานั้น มีระบบการขับขี่ ด้วยระบบทั้งหมด 6 เกียร์เดินหน้า
ค่ะ
1 เกียร์ถอยหลัง
ค่ะ
ครับผมสามารถเลือกใช้ตามความเร็วที่ความเร็วที่เหมาะสมได้
มีความสะดวกสบายนอกจากตรงอื่นไหมคะอย่างเช่นตัวเบาะตัวอะไรอย่างนี้มี
เบาะสามารถปรับได้ครับผมปรับได้ปรับเดินหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับลงได้สบายปรับเดินหน้าถอยหลังพวงมาลัยเช่นกันครับผม
คือสามารถนั่งได้อย่างสบายเลยในการขับขี่นะคะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ตัวบังคับโม่เราบังคับได้ถึงทั้งหมดทั้ง3จุดจุดที่จริงในรถเก๋งคือบริเวณข้างเบาะ
ค่ะ
2อยู่ที่ด้านหลังคือด้านหลังบังคับโม่ได้และสามารถที่จะเร่งรอบเครื่องได้อยู่ที่คันโยกของโม่ได้เลยครับผม
สะดวกสบายมากๆเลยนะคะค่ะแล้วเรื่องการบริการหลังการขายต่างๆล่ะคะ
ครับ ไอตัวนี้สำคัญครับศูนย์บริการของเรามีทั้งหมด15 ศูนย์ทั่วประเทศการดูแลรักษาเราดูแลรักษาฟรีแม้กระทั่งค่าแรงค่าอะไหล่สารหล่อลื่น6 ระยะ 50,000 กิโล ระยะ 3,000 กิโลแรก 10,000 20,000 30,000 40,000 และ 50,000 กิโลแรกเราบริการทั้งหมดโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งบาทเดียวครับผม
ซึ่งดูแลควบคุมให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็รู้จักเจ้าตัวนี้ได้มากขึ้นแล้วนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลนกและคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สนใจรถโม่ของ
ครับผม ครับ ครับผมครับผม ครับผม
SANY เนี่ยสามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมคะพี่หนุ่ยเรามี call center ด้วยนะคะ1462
ครับผม
หรือ Facebook Fanpage LEADWAY ได้เลยค่ะวันนี้เนี่ยเรารู้จักกันอย่างครบถ้วนเลยเนาะมีทั้งข้อดีจุดเด่นความปลอดภัยต่างๆนะคะอย่าลืมนะไปติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่
ครับผม
Facebook นะคะและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนกกับพี่หนุ่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ